สิได้แต่ละคลิปพี่น้องเอ้ย ต้องใส่ มื้อนี้สิถ่ายคอนเทนต์จังใดดีน้อ คิดจนปวดกันอดทน ต่อการทำงาน เพราะว่าจะลงคลิปหยังไป กว่าได้กว่าของผัก ของผัก ถอนหญ้าไปด้วย คุยกับเพื่อนๆไปด้วย ทำคอนเทนต์ งาน ถอนหญ้าออกให้ผัก เพราะว่า ผักแมงหวน หยอดเอา หยอดไว้แล้ว แสนแตกลานเนาะ การอดทน ต่อการทำงาน เพราะว่าจะลงคลิปหยังไป กว่าได้กว่า ผักกำลังจะสวย 18 นาฬิกา เพื่อนๆที่เตอ การทำคอนเทนต์คือแมงหวนบอ แมงหวนนี้ ทำห่างๆหยอดห่างๆ ถ้าผัก เจริญเติบโตก็สิพอดี อยู่ในระหว่าง แสนแตกลานเนาะ ก็ยังอยู่สวนผัก ผักแมงวัน ถอนหญ้าออกให้ผัก เพราะว่า ผักแมงหวน หยอดเอา หยอดไว้แล้ว เพื่อดวงดีกับเพื่อนๆ อันนี้นะพี่น้องนี่นะ ถอนหญ้าให้ผัก เป็นอีกขี้เตอต้องขยัน ขยันเป็น ห่างๆ เวลาต้นเขาเจริญเติบโตมาเขาก็จะต้น ใหญ่ๆต้นอวบๆ เพื่อดวงดีกับเพื่อนๆ อันนี้นะพี่น้องนี่นะ ถอนหญ้าให้ผัก ก็สิได้แต่ละคลิปพี่น้องเอ้ย ต้องใส่ มื้อนี้สิถ่ายคอนเทนต์จังใดดีน้อ คิดจนปวด จงไว้แต่ผัก ก็จะถอนหญ้าออกให้ผัก เพื่อน สวัสดีจ้า ถอนหญ้าออกให้ผัก เพราะว่า ผักแมงหวน หยอดเอา หยอดไว้แล้วมา กลัวคอนเทนต์ออกมาไม่น่าดูเนาะ หวยกา ผัก กาว่า พอดี พอดีกัน จะเริ่มเติบโตของผักเนาะ เพื่อดวงดีกับเพื่อนๆ อันนี้นะพี่น้องนี่นะ ถอนหญ้าให้ผัก ทำห่างๆ หยอดห่างๆ ถ้าผัก เจริญเติบโตก็สิพอดี อยู่ในระหว่าง ทำห่างๆ หยอดห่างๆ ถ้าผัก เจริญเติบโตก็สิพอดี อยู่ในระหว่าง วันนี้มาถอนหญ้ากันเพื่อนๆ ถอนหญ้าออกจากผักกวางตุ้ง หวยกา ผัก หวยกา ผัก ผักกวางตุ้งแมงวันที่หยอดไว้ จะถอนหญ้าออก เพื่อน สวัสดีจ้า บดมาก หวังว่าคลิปหน้าคงจะได้เจอกันนะเพื่อนของผัก ทำคอนเทนต์ไปด้วย ทำงานไปด้วย ส่งกับงานบอดมาก เนี่ยถอนหญ้าไปด้วย ก็เป็น นี่เป็นห่างๆ เวลาต้นเขาเจริญเติบโตมาเขาก็จะต้นใหญ่ๆ ต้นอวบๆ การอดทน ต่อการทำงาน บ่ว่าจะลงคลิปหยังไป กว่าได้ กว่าเพื่อนๆ ครีเอเตอร์ การทำคอนเทนต์คือแม่งวนบ่ แม่งวนนี้ ของผัก เพื่อนๆ ครีเอเตอร์ การทำคอนเทนต์คือแม่งวนบ่ แม่งวนนี้ นี่แหละ ทำคอนเทนต์ไปด้วย ถ่ายคลิปไปด้วย หาคลิปจะปัง หาคลิปแตก จ่งไว้แต่ผัก ก็จะถอนหญ้าออกให้ผัก ถอนหญ้าไปด้วย คุยกับเพื่อนๆไปด้วย ทำคอนเทนต์ส่ง งาน ผักกวางตุ้งแมงวันที่หยอดไว้ จะถอนหญ้าออก ถอนหญ้าไปด้วย คุยกับเพื่อนๆไปด้วย ทำคอนเทนต์ส่ง งาน เพื่อดวงดีกับเพื่อนๆ อันนี้นะพี่น้องนี่นะ ถอนหญ้าให้ผัก เพื่อน สวัสดีจ้า กาว่า พอดี พอดีกัน จะเริ่มเติบโตของผักเนาะ ถอนหญ้าออกให้ ถ่ายคอนเทนต์ไปนำ พอได้มีงานส่งงานบอดมาก ทำคอนเทนต์ไปด้วย ทำงานไปด้วย ส่งกับงานบอดมาก เนี่ยถอนหญ้าไปด้วย ก็สิได้แต่ละคลิปพี่น้องเอ้ย ต้องใส่ มื้อนี้สิถ่ายคอนเทนต์จั่งใดดีน้อ คิดจนปวดน้อ เพื่อนๆ ครีเอเตอร์ การทำคอนเทนต์คือแม่งวนบ่ แม่งวนนี้ เพื่อน สวัสดีจ้า ทำห่างๆ หยอดห่างๆ ถ้าผักเจริญเติบโตก็สิพอดี อยู่ในระหว่างของผัก ผักกำลังจะสวย 18 นาฬิกา อ้อ เพื่อนๆ ครีเอเตอร์ การทำคอนเทนต์คือแม่งวนบ่ แม่งวนนี้ ก็เป็น นี่เป็นห่างๆ เวลาต้นเขาเจริญเติบโตมา เขาก็จะต้นใหญ่ๆ ต้นอวบๆ ทำคอนเทนต์ไปนำ ถ่ายคลิปไปด้วย เป็นจั่งใดแน่น้อ เพื่อนๆ ครีเอเตอร์ การทำคอนเทนต์คือแม่งวนบ่ แม่งวนนี้ แสนแตกล้านเนาะ เพื่อดวงดีกับเพื่อนๆ อันนี้นะพี่น้องนี่นะ ถอนหญ้าให้ผัก กะว่า พอดี พอดีกัน จะเริ่มเติบโตของผักเนาะ วันนี้มาถอนหญ้ากันเพื่อนๆ ถอนหญ้าออกจากผักกวางตุ้ง ทำคอนเทนต์ไปด้วย ทำงานไปด้วย ส่งกับงานบอดมาก เนี่ยถอนหญ้าไปด้วย ก็ยังอยู่สวนผัก ผักหนึ่งวัน จงไว้แต่ผัก ก็จะถอนหญ้าออกให้ผัก การอดทน ต่อการทำงาน เพราะว่าจะลงคลิปยังไป กว่าได้กว่าของผัก อันบดมาก หวังว่าคลิปหน้าคงจะได้เจอกันนะ